พระเอกหนุ่มหมากปริญนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็บอกเลยว่าก็มีไปปรึกษาหมอดูบ้างนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในสายมูอยู่แล้วค่ะ ซึ่งก็มีอาจารย์คนหนึ่งนะคะ ที่ก็ทักเขาค่ะ ว่าถ้าเกิดมีลูกในอีก สอง ปีข้างหน้าเนี่ยจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าจะมาเสริมบุญเสริมดวงเสริมบารมีให้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันนะคะ ที่ความหวานเนี่ยไม่มีลดลงเลยสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญ ที่หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากับคิมเบอร์รี่มาได้พักใหญ่ ก็มักจะถูกถามเสมอถึงเรื่องมีทายาทค่ะ ว่าได้วางแพลนกันไว้ยังไงบ้าง งานนี้เนี่ยหนุ่มหมากเขาบอกเลยนะคะ ว่าตนเป็นคนที่เชื่อเรื่องสายมูอยู่แล้ว แล้วก็มีอาจารย์ทักมานะคะว่าอีก สอง ปีถ้ามีลูกเนี่ยกำลังดีเลย อาจจะได้ลูกแฝดด้วย ซึ่งยิ่งเสริมบุญบารมีมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าเป็นปีมะเมียเหมือนกับตน แต่ส่วนตัวเนี่ยอยากมีแค่คนเดียวนะคะ ก็เล็งเอาไว้ว่าอยากได้ลูกผู้ชาย แต่ถ้าสุดท้ายแล้วก็ไม่ติดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ได้ ขอให้มาก่อนดีกว่าค่ะ
บอกว่าเราเราก่อนเราอ่ะคือตั้งใจอีกสองปีใช่ไหมที่บอกไปหลังแต่งงานครับผมซึ่งเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ว่าอีกสองปีอ่ะมันดีไหม เขาก็บอกว่าอีกสองปีอ่ะดีเพราะเพราะว่าอีกสองปีก็เป็นปีมะเมียซึ่งผมเกิดปีมะเมีย ครับผมก็เขาบอกว่า ถ้าได้แฝดก็จะดีมากๆใช่ก็เขาเขาก็พูดแบบนั้นแต่ว่าเราทั้งสองคนปรึกษากันแล้วเราก็บอกว่าอยากได้คนเดียวครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าต้องปีมังกรใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกว่าปีมังกรปีมังกรเอ่อให้ทำงานไปก่อน <laughs> ลูกแฝดอาจารย์ผมก็ดีขึ้นไปอีกดีมากแล้วนะถ้ามีคนนึงก็ดีมากแล้ว ถ้าแฝดปุ๊บดีขึ้นมาอีกเพราะว่าเอ่อผมมะเมียใช่ไหมถ้าสมมติแฝดในมะเมียอีกก็จะเป็นมะเมียสาม ซึ่งถ้าบ้านไหนมีมะเมียสามจะดีมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ผมก็ดียังไง มีแต่ดีคำว่าดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เอ่อเฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ อยากมีคนเดียว
ไม่ถ้าถ้าคนเดียวถ้าคนเดียวจะเป็นชายหรือหญิง
ผู้ชายผู้ชายผมผมเล็งไว้แล้วครับเล็งไว้แล้ว
ศึกษาจากใครศึกษาจากใคร
ศึกษาจากใคร
ว่าผู้ชายต้องได้ผู้ชาย
ไม่อยากอยากภาพในหัวคือ คือเป็นผู้ชาย
รอฟังข่าวดีนะคะ ในอีก สอง ปีข้างหน้ารอลุ้นเบบีของคู่นี้กันได้เลยค่ะ